บางทีเวลามันไม่ตรงกับที่เราถ่ายละครแหละคือมันชนไม่ว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยพอดีละครปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เคยไปเมื่อหลายปีมาแล้วแหละคือเรารู้สึกว่าพอเราอยู่ตรงเนี้ยเราไม่เห็นภาพเนาะว่ามันหนาวยังไงมันลำบากยังไงอะไรเงี้ยแต่พอมันไปตรงนั้นจริงๆมันหนาวอะคือขนาดบ้านเราเป็นปูนเนาะมีประตูปิดนะเราอยู่ในบ้านถ้าอากาศหนาวเรายังหนาวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาเป็นแบบไม้ๆด้วยอะลมก็เข้า ผ้าห่มก็ไม่มีมันหนาวนี่มันหนาวจริงๆอะบางคนหนาวตายก็มีเนาะคือเรารู้สึกว่าบางทีเราแค่แบบวันหนึ่งแล้วไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีผลแบบว่าไปอีกนานอะอีกหลายปีแล้วก็หลายคนเพราะว่าผ้าห่มเขาผืนใหญ่มากอะมันสามารถแบบ2คน3คนเด็กๆแบ่งกันห่มอะไรเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้ทุกปีเลยครับ
ใช่โชคดีเนาะคือต้องบอกว่าดีใจอะทำมาเกิน10กว่าปีแล้วค่ะจริงๆก็คือแบบทำกับทางนี้มาตลอดเลยคือรู้สึกว่าแบบอย่างน้อยได้เป็นส่วนเล็กๆก็ยังดีเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแบบ เราก็ไปเองเอาตรงๆอะไปไม่ถึงหรอก เราก็ไม่รู้ด้วยว่าตรงไหนลำบาก เราก็จะไปแค่ว่าเอาแค่นี้ละกันนะแต่จริงๆลำบากกว่านั้นเยอะอะมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยถ้าเราร่วมกับทางรัฐด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะรู้ว่าตรงไหนที่มันไม่ถึงอะแล้วก็ตรงไหนลำบากมีกี่คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคำนวณไปให้เรียบร้อยดูแลบริการถึงที่นั่งรถไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันก็คงง่ายกว่าเราทำเองเนาะก็เลยมีโอกาสก็ทำเถอะ
มีโอกาสชวนพี่
พี่มิกใช่ไหม
พี่มิก
ไปด้วยไหม
ว่าจะชวนไปอยู่ค่ะจริงอยากให้เขาไปทำอะไรแบบว่า
ช่วยเหลือเนาะ
เขาเรียก คือจริงๆพี่มิกเขาก็ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขายังไม่เคยไปลงพื้นที่
ค่ะ อืม
ไม่เคยไปแบบว่าไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือไปจริงมันจะได้อารมณ์มาก
ค่ะ อืม
มันจะไม่เหมือนดูที่บ้านเลย
แต่อย่างเมื่อเช้าก็ได้ทำบุญวันเกิดแล้วเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ใส่บาตรมาแล้ว ก็จริงๆใส่บาตรปกติเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบว่าวันเกิดก็จะใส่เยอะนิดนึง
ค่ะ เห็นว่าได้ของขวัญแล้วด้วย
พี่มิกได้แล้ว
อา ยังไง
พ่อแม่ให้
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ของเขานะ
เออ
พ่อแม่ให
คุณพ่อคุณแม่ให้แล้ว
้คุณพ่อคุณแม่ให้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ
อ๋อ
มีความหมายว่า
อืม
ก็จริงๆบ้านเบนเองตัวพี่มิกเองก็นับถือหลวงปู่ทวดอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยคุณพ่อคุณแม่คงอยากจะให้มาเพราะว่า เรียกว่าอะไรดีอะเป็นฤกษ์ดีด้วยอะไรอย่างงี้มั้งคะแล้วก็กำลังทำบ้านด้วยก็คิดว่าน่าจะเอาไปไว้ในบ้านได้
ท่านมีให้พรไหม
พี่มิกก็ส่วนใหญ่ก็จะให้เรื่องงานมากกว่าค่ะเรื่องงานแล้วก็เรื่องแบบเรื่องเงินแล้วก็เรื่องคู่ครองรวมถึงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือรวมๆ
ค่ะแล้วพี่เบน
อืม มีอะไรให้ไหมคะ
ให้อะไรบ้างครับของขวัญที่
ยังไม่ได้ให้อะไรเลย
เออเตรียมไว้หรือยังคะ
ยังไม่ได้ให้เลยก็เตรียมอยู่เหมือนกันค่ะแต่คิดว่าคงเย็นนี้เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยให้
เป็นอะไรยังไงคะพี่
ยังไม่บอก
เออ
พี่มิกยังไม่รู้เลย
เออ
เซอร์ไพรส์
ใช่ใช่คิดว่าเขาน่าจะดีใจมาก
เป็นของที่เขาอยากได้แล้วเราซื้อมา
อยากได้ค่ะอยากได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะแต่ว่า บางทีมันก็ต้องเลือก <laughs> คือรู้สึกว่ามันแบบ คือเป็นคนแบบไม่ใช่ว่าอยากได้เราจะได้เลยอ่ะมันควรจะต้องแบบ เห็นคุณค่าของมันนิดนึงหรือว่าให้มันแบบว่าเหมาะสม หน่อย
เย็นนี้จะมีไปฉลองดินเนอร์สองคนอะไรหวานๆไหมคะ
สองคนไม่มีค่ะไปกันทั้งบ้านเลย <laughs> ก็วันนี้ก็เป็นหมดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้พี่ชายกับวิกกี้เขาไม่อยู่ ก็อาจจะต้องเลี้ยงอีกวันหนึ่ง
พี่เบนคะ ของขวัญนี่ใช่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าเพราะว่าเห็นพี่มิกเขาอยากได้มานานแล้วเหมือนกัน
มันไม่ได้อยากได้แค่มอเตอร์ไซค์นะสิพี่มิกอะ
เออ
อยากได้
ไอ้นั่นนาฬิกาก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นั่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ก็เลย ไปเดาเอาเองดีกว่า <laughs> เพราะว่าบางทีแบบเราก็ไม่อยากจะ มันจะดูแบบว่าไอ้นี่ไปเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามเอาเป็นว่าพี่มิกก็คงอยากจะบอกชาวบ้านว่าได้ของขวัญแล้ว
เดี๋ยวพี่มีอาจจะลงไอจีบอกเลย
คิดว่ามันได้ปุ๊บมันถ่ายเลย
อืม
ลงเลยบอกประกาศชาวบ้านให้รู้เลย
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม เรื่องลูกเป็นไงบ้างคะพี่เบนเห็นว่าปีหน้าลงละครอะไรอย่างงี้
ขอพรไหมพี่มี แบบ
ปีหน้า เอาจริงแล้วล่ะไม่เลื่อนแล้วล่ะเพราะว่า <laughs> สุดทางละ35แล้วอย่างที่บอกค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ บางทีเห็นคนเขามีแฝดดูพี่เอ็มอภินันท์เพิ่ง
มีน้อง
แฝดมาเนาะอิจฉา
เออแปดไป เออ
เราอยากได้อะแต่คือเอาตรงๆเลยคือแบบยังไม่อยากเสียตังค์กับการต้องไปทำทันทีเพราะรู้สึกว่าก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็
อืม
แข็งแรงทั้งคู่แล้วก็หมอบอกว่าสามารถมีลูกเองได้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะพยายามแบบลองธรรมชาติดูก่อนเพราะเบนรู้สึกว่าโหถ้าไปทำแบบ หลายแสนน่ะเราก็เก็บไว้ค่าเทอมลูกจะดีกว่า
ลอง
ถ้า
อืม
ดูก่อน
ไม่ต้องเสีย
ต้อง
เสียดายตังค์
จบละครก่อนด้วยไหมครับ
ใช่ก็รอ
ทายาท
ละคร
ทายาทอสูรใช่ค่ะ
หมดเมื่อไหร่คะพี่เบน
ไม่รู้ยังไม่เปิดเลยค่ะ
เออ
เออ
น่าจะกลางปีหน้าแหละคิดว่านะคะ
ความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับละครตอนนี้ fitting เตรียมอะไรยังไงบ้างครับ
ยังเลยยังไม่รู้เลยว่าใครเล่นบ้าง
เออ
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
รู้แค่ว่าเราเล่น
รู้คนเดียวนี่แหละ <laughs> เป็นคนทำงานดีมากข้อมูลแน่นมาก
อืม
ใครกำกับเล่นกับใครอะไรไม่รู้เรื่องสักอย่าง
แต่รู้ว่าเราเล่นแล้วล่ะ
รู้แค่ว่าเล่นเป็นตัวนี้แล้วก็จันทร์อังคารพุธแค่นี้ <laughs> ไม่รู้อะไรเลย
พี่เบนคะอย่างแบบว่าละครกลางปีหน้ากลัวจะไม่ทันปีหน้าไหมคะสำหรับน้อง
ก็อยากเล่น น้องใช่ไหม
อืม
ทันอยู่แล้วแหละเพราะจริงๆอ่ะเป็นวางไว้ว่าต้องเกิดปี59
อื
อืม
ม
ทำไมมันมีพิเศษยังไงบ้างคะพี่เบน
ให้เกิด 59ก็59จะเป็นปีวอก
อืม
อืม
ก็เราก็วอกพี่มิกก็วอกลูกก็จะได้วอกที่บอกว่าเป็นสามลิงอยู่ด้วยกันใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้ากษัตริย์เดียวกันอยู่ด้วยกันจะดีไอ้นักษัตริย์สินักษัตริย์เดียวกันอยู่ด้วยกันจะดีลิง3ตัววัว3ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาจจะ อืม
ก็หวังว่าจะก็ช้าเร็วหน่อยไม่เป็นไรเพราะยังไงก็
อืม ยังไงก็ทัน
ให้ปีใช่ปี 59ใช่
ขอให้ทันปี 59
อืมก็ยังดึก
แต่ระหว่างนี้ถ้ามีละครเรื่องอื่นติดต่อมาแล้วบทน่าสนใจก็อาจจะปฏิเสธไปเนาะเพราะว่ากลัวไม่ทัน
ใช่เรื่องสุดท้ายแล้วแหละ
อืม อืม
คงเป็นเรื่องสุดท้ายจริงๆแล้วเพราะว่าแบบ
อืม
คงต้องหลายอย่างต้องเตรียมตัวต้องกินยาต้องหาหมอต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยคิดว่าพอเรื่อง เบนว่า ทายาทอสูรก็น่าจะหนักอยู่
ครับ
น่าจะเหนื่อยค่ะเพราะว่าเล่นเยอะ
อืม
อืม
คิดว่าน่าจะเรื่องเดียวก็พอ
เอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้
เพราะกลัวแบบความเครียดจะทำให้มีน้องยากไหมคะสำหรับละครด้วย
มีส่วนแต่คิดว่าละครไม่ทำให้เบนเครียด
อืม อืม
ไอ้นี่เครียดเอง
<laughs>
ยังไม่ได้ท้องเลยเครียดไปเลยไปไหนๆแล้วเพราะว่าฟังเยอะไงนี่ฟังเยอะก็ไม่ดีนะนี่พูดจริงๆ
อืม
เออ
เพราะว่าเจอข้างๆรุ่นเดียวกันมีลูกกันแล้วนะ
อืม
อันถามอันนี้ก็ปัญหาอันนี้ก็มีอันนั้นก็มีไอ้นี่เอาของชาวบ้านมาเครียด
เออ
อืม
ใช่รู้สึกว่า
เออ
มันเครียดล่วงหน้าไม่ดีเลยอะเพื่อนก็เพิ่งจะท้อง3
เออ
เดือนเพื่อนแพ้ท้องหนักต้องเข้าโรงพยาบาลโอ๊ยตายแล้วฉันจะเป็นยังไง
อืม
อืม
คือมันเหมือนเป็นแบบว่าบางทีฟังเยอะก็เครียดนะต้องไม่ ต้องถามเยอะอะเอาเป็นแบบว่า
อืม อืม
สบายๆดีกว่าไอ้เรื่องละครคงไม่ใช่ปัญหาคิดว่า
หรือ อืม
เครียดมากเลย
หรือมีใครแนะนำเรายังไงบ้าง
ต้องคือเรื่องตรวจสุขภาพเนี่ยแน่นอนเพราะว่าปีนึงผ่านไปมันร่างกายเราอาจจะเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องตรวจแล้วก็ที่สำคัญคือตัวเราเองนี่แหละ เขาเรียกว่าอะไรอะ พอตั้งใจมากมันจะไม่ค่อยติดอะมันจะไม่ค่อยมีเป็นทุกคนเนาะ ใช่พอแบบไม่คิดอะไรเราจะติดแต่พอมันคิดนี่แหละ มันจะเครียดนะ
เครียด
มันเหมือนกดดันตัวเอง
ใช่เด็กๆเขาถึงแบบว่างงๆติดเลยอย่างนี้ไง
อืม
แต่เราตั้งใจตั้งใจไม่ติดอะไรอ่ะ
เราก็ต้องมาเป็นงงๆอ่ะ
มันไม่งงอะสิมันตั้งใจไงเนอะมันจะเป็นแบบว่าเนี่ยมันจะยากตรงนี้แต่ก็คิดว่าถึงเวลาเราก็เพราะว่าอายุใกล้ๆกันคุยกันแต่เรื่องนี้อ่ะ
เออ อื
อืม
ม
เจอคนก็แบบจะมีน้องยังจะทำยังหาหมอยัง
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันนั่งคุยกันแต่เรื่อง
อืมมีคนแนะนำหรือต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะพี่เบน
ก็จริงๆว่าให้ไปปรึกษาหมอล่วงหน้า6 เดือนเลย
อ่าฮะ
ว่าแบบอยากจะมีน้องต้องทำอะไรกินอะไร ต้องไปเรียนรู้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอ่ะไม่ต้องรู้เลยดีสุดอย่างที่บอกไม่ต้องเครียดไงเพราะว่าบางทีเราไปตั้งใจมากนี่แหละมันทำให้เราตั้งใจไปอ่ะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าไอ้เรื่องบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบว่ากินโฟลิกกินอะไรเหมือนที่เขาบอกกันว่าควรจะต้องเพราะว่าลูกจะได้แบบสมบูรณ์ลูกจะได้ฉลาด
พี่มิ
อืม
ตัวพี่มิกเขาไม่เครียดเนาะ
พี่มิไม่เครียด <laughs> พี่มิไม่เครียดทุกวันนี้มีความสุขว่าถ้าเมื่อไหร่เกิดพลาดท้องขึ้นมามันจะมีความสุขมากเพราะว่ามันแข็งแรง
อืม
อันนี้เป็นความสุขส่วนตัวเขาเขาจะได้โม้ว่าเขาทำเอง
เออ เออ
แต่ว่าต้องดูก่อนนะว่าจะรอดหรือเปล่า
<laughs> โอเคค่ะ
อ่ะพี่เบนเมื่อกี้เห็นว่ากำลังทำบ้านด้วยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ก็สร้างบ้านในบ้านพี่มิกเลยค่ะเพราะว่า
อืม
จะบอกว่าอะไรดี อยากให้มันมีที่สำหรับเลี้ยงน้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำห้องเป็นเรื่องเป็นราวนะก็คือแค่เป็นแบบ เป็นห้องที่สามารถพี่เลี้ยงนอนได้ด้วยเรานอนได้ด้วยพ่อแม่มานอนได้ด้วยอย่างเงี้ยก็คือสลับกันเพราะคิดว่าบ้านนี้คงไม่เลี้ยง กันเองอะค่ะ
อืม
อืม
เป็นกับพี่มิกไม่เลี้ยงกันเองแน่นอนค่ะก็ต้องมีย่ามียายอะไรสลับกันมา
อืม
อืม
เพราะว่าหลายคนก็จะบอกว่าเลี้ยงลูกเหนื่อยมากแต่เราคิดว่าไม่เหนื่อยเพราะเราโยนให้ทุกคนแล้ว
<laughs> บ้านถึงไหนแล้วคะ
เตรียมพร้อม
ถึงไหนละ
ก็สร้าง ตัวโครงบ้านใกล้เสร็จแล้วค่ะก็คือกำแพงอะไรขึ้นแล้ว
อืม
อีกไม่นานก็แต่ว่าน่าจะนานตรงตกแต่งนิดหน่อย
อืม
อาจจะ ปีหน้านี่แหละเป็นว่า <laughs> สักพัก
อืมโดยส่วนใหญ่ตามใจใครคะพี่
แบ่งกันโชคดีคิดเหมือนกัน
อืม
โชคดีชอบเหมือนกันไม่ค่อยทะเลาะกันไอ้เรื่องแบบว่า เรื่อง เป็นคนไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่ชอบเหมือนกันกินเหมือนกันอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรอด
อืม อืมช่วงนี้ก็เป็นเลือกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ก็ไปเลือกมาแล้วเรียบร้อยเร็วกว่าที่คิดบางทีเข้าไปเลือกกระเบื้องบางคนเป็นวันของเราแป๊บเดียวเสร็จเลยอะไรเงี้ยชอบเหมือนกันก็เลยง่ายหน่อย
อืม อืม อืมอย่างห้องน้องนี่เตรียมไว้ยังไงบ้างคะพี่กี่ห้องหรือว่ายังไง
จริงๆนะให้นอนโซฟานั่นแหละค่ะ
อืม
นอนพื้นค่ะเพราะว่าเด็กน้อยมานอนเตียงเติงเดี๋ยวมันร่วงเนาะก็ให้นอนโซฟาไปก่อนแล้ว
อืม
อืม
ก็ถึงเวลาจริงๆถ้า มันถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลจริงจังอาจจะต้องไปอยู่บ้านตัวเอง
อืม
บ้านแม่หรือว่าบ้านพี่มิกสลับกัน
อืม อืมอันนี้ก็คือใช้เป็นเรือนหอ
ด้วย
อะไรนะ
อันนี้เป็นเรือนหอด้วยบ้านของตัวเองด้วย
เป็นเรือนหอด้วย
ไม่ถึงกับเรือนหอหรอกเพราะว่าถึงเวลาต้องอาจจะต้องอันนี้คือเขาเรียกว่าบ้านที่สร้างอันเนี้ยมันเป็นสร้างแบบ จะบอกชั่วคราวก็ได้ค่ะเพราะว่าที่ตรงนั้นวันหนึ่งก็ต้องโดนทุบออกเอาไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำคอนโดหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าอาจจะอยู่สัก5 ปี7 ปีอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ